มาแวะเยี่ยมนะครับแผนกช่างเชื่อมนะครับวันนี้นะครับ
เอาลองดู ลองสวมดูดิ สวมสวม
วันนี้ควบคุมโดยมาสเตอร์พัฒนาโชคมาสเตอร์หลุยนะครับ
สวมไปดิ เออลองสวมดิ
วันนี้อ่าจริงเลยนะครับ
ได้ไหม
วันนี้
อ่า
ตัวตึงช่างเชื่อมนะครับวันนี้อ่ะตัวดีเด่นเลย
นั่นแหละ เอาด้านนี้ด้านนี้
เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยนึกว่าจะเป็นแค่เตะบอล
ด้านนี้
จานโอ้โห ไม่สู้กล้องแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อนี่ตัวตึงนะครับ
โอ้ยพี่โทษอะไร
นะ
พี่โทษบ่
อันนี้คือขั้นตอนการทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไร
อันนี้คือคือชั้นอะไรครับ
ทำอะไรทำอะไร
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ฉันวางเลย ฉันวางจานนะครับเออ
ชั้นวางจานเอ๊ะอากาศหนาวทำไมศพก่ำครับ
มันเป็น character ครับ
เป็น character อ๋อ ชอบทาลิปสีดำว่างั้นนะนะอันนี้ก็มีอุปกรณ์นะ เป็นเครื่องยิงลูก rivet เนาะสว่านนะครับ อันนี้ยิงลูก rivet นะครับ ก็เป็นอานอลูมิเนียมเนาะ อันนี้ก็ยิงลูก
เข้าไหม อ่าน
ของค่อนข้างครบนะครับ
โอ้สะโพกหูแล้ว
อันนี้จะลงคลิปอ่า
เป็นยังยังพลาดไรไอ้สวมของเขาตาตาบอดข้างนึง
สามชั่วโมงเนาะ
คุณลืม
เอ้ยไม่ใช่สามนาทีนะ
มามาไหม
ทำไม่ด้วยนะครับแต่อันนี้ตัวหนึ่ง
บ่เกินใจ
อ่าเดี๋ยวก็มาดูตัวที่กำลังใกล้จะเสร็จ อันนี้เสร็จถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ประกอบประกอบด้วยประกอบท่อยัง
อันนี้เป็นตัวประกอบนะครับกำลังประกอบ
ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อะมากมากอีกแล้ว ตายแล้ว
ทำเสร็จไปแล้วนะครับ แต่รื้อนะครับ เพื่อทำใหม่เนาะยังไม่ถูกใจใช่ไหม
รอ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 ใส่ลวดใส่ท่อ
ใช่ไหมนี่รอประกอบ อันนี้ก็ใช้สว่านยี่ห้อบอสนะโฆษณาไม่เข้านะครับ แต่อันนี้การเรียนการสอนแผนกช่างเชื่อมนะตึงมากนะครับวันนี้
ทำทุกอย่างครับทำทุกอย่าง
เน้นใช้แรงครับ
ใช่ไหมครับ
ไกลบ่ตรง
ผมไม่ได้อะไรสักอย่าง ได้ไหม
เออ
จอไม่ตรง
คุณครูผู้ควบคุมไม่ช่วยแต่ชอบบูลลี่นะครับผม
เลี้ยงเลี้ยงมึงมาลูก
ตึงมากเลยนะเนี่ย อันนี้ช่วยอะไรเพื่อนบ้างครับเนี่ยครับฮะให้กำลังใจอย่างเดียวเลยทำเป็นไหมเนี่ยทำเป็นไหมครับ
ตัดเหล็กให้เพื่อนแล้วครับ
ตัดเหล็กให้เพื่อนอ๋อโอเคครับผม
เอาเลยเลย
ตึงทีเดียวครับวันนี้ นี่ตัวตึง ATSN ครับ center center ตัวทำเกมของปวชหนึ่งนะครับช่างเชื่อมนะ อันนี้ตัวช่วยใช่ไหมครับ ช่วยให้ช่วยดึงให้งานมันช้าลงนะครับ อันนี้ concept งานคือเป็นชั้นวางจานเนาะเอาทั้งหมดกี่ชั้นครับมาสเตอร์
แบบชั้นสองชั้นแล้วก็ชั้นเดียว
สองชั้นนะครับชั้นเดียวนะ
นะครับ แล้วก็แบบตัวใหญ่ก็มีอยู่ข้างในครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว
รุ่นพี่มาคอยให้กำลังใจ
แล้วก็ทำส่งมอบให้โรงอาหารอีกสองชุดใหญ่
อ๋อ
นะครับสามชั้น
ถือว่าเป็นงาน
นะครับ
ช้างเลยนะเนี่ย
งานช้างงานช้างครับ
เออเขาเนาะเขาแงะ
มึงเป็นคนขีดให้กูนะ
อ้าวก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆปวชหนึ่งช่างเชื่อมนะครับผม
แก้ปัญหาประตูก่อนครับ
ATSN ให้ความรักและให้ความรู้นะครับ
แก้ปัญหาประตูเรืออยู่
อัสสัมชัญเทคนิคนครพนม
ที่ไปตาในจอไม่อยู่ไอ้ตันไม่อยู่มาเลย
เดี๋ยวนี่มันตรงแล้ว